สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงแรงกันนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานเรา จะเล่นแรงแล้วก็เจอแรง1,400ด้วยนะครับ แล้วก็เขา มาในรูปแบบของการถ่วงนะครับ ก็เหมือนประมาณว่า ได้บอลแล้วส่งคืนหลังเลยนะ แล้วพอผมยิงก็ถึงจะค่อยมาบุกนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพของเนย์มาร์เท่าที่ควรนะครับ หวังว่า นัดนี้ก็จะได้ เห็นประสิทธิภาพเนย์มาร์นะครับ ก็มาดูกัน มาในทีม Full Icon เลยนะครับ หวังว่า จะเก็บชัยชนะไปได้นะครับสำหรับนัดนี้ ก็ก่อนจะเริ่มลงแรงก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็จะถึง 1,000 ซับแล้วก็ฝากเพื่อนๆไป กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นมา ดูด้วยกันนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็มาลองดูกันครับ หรือใคร เคยเล่นกับผมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ตอนนี้ มาครับเริ่มเกม แรดฟอร์ดเคลียร์บอล เปิดตีตอนนี้ แรดฟอร์ดมาที่ซานโช ฟาวปะเนี่ย อ้าวเสียฟาวด้วยนะครับลูกนี้ ดูโดนบอลนะเมื่อกี้ มาฟรีคิก ติดกำแพงไป ซานโชคืนวันบิท เปิดย้อยๆมา เวียร่าเอาออกไปก่อน อ้าวไปเตะโรนัลดินโญ่อีกแหละ อันซูฟาติตอนนี้ เปิดออกมาที่เนมา เนมาเพิ่งเลี้ยงครับตอนนี้โอ้โห ชนกระจายเลยถลำบอลไปเลย เขาวันทูแล้วสวยแล้ว โอเค โอเค ออกไปก่อนโอเค ยังรอดนะ โอเคแรดฟอร์ดตอนนี้เป็นบอลสวนแล้วมั่ง โอเคเมสซี่ โอ้โหย้อนแรดฟอร์ด ได้อยู่ โอ้โห เบคแฮม อ้าวเสียฟาวยังไงครับเนี่ย โอ้ไม่ได้ให้ดูด้วย ก็ใครเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดหัวใจกันให้ด้วยนะครับคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ใน YouTube นะครับก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดซับด้วยนะครับตอนนี้จะถึง 1,000 ซับแล้ว โอ้เบียดขึงไว้ก่อน ไป โอ้กระตุกด้วยอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่อะไรเนี่ย ถึงไหมเนี่ยมาโอ้วันบิทออกตัวไวกว่านะ เอ้า นี่แหละครับ นี่แหละอ้าวยิงไม่คมพอ มานี่มาเอาไหม เรียบร้อย รอบแรกไม่เป็นไรรอบสองต้องเป็นประตูครับจังหวะแบบนี้ นี่นะครับ ลองเลน มันเรียกว่าอะไรนะลองเลนที่ปั่นโค้งนะเอาไซเคอร์เลอร์เอ้ยเอาไซเคอร์เลอร์มันไซก้อย แต่ skill การปั่นโค้งระยะไกลของเนย์มาร์ทำงานนะเมื่อกี้ สวยด้วย เฮ้ยออกไปก่อนสวยครับ เทคนิคการเล่นเวลากองหลังแบบนี้พยายามถ้าอยู่ จะบอกไงดีคือถ้ากองหลังมัน บอลจังหวะอย่างนี้พยายามอย่าเอาเก็บไว้กับตัวดีกว่านะครับแล้วเรา เคลียร์ไปเลยนะครับเผื่อบางคนอยากเอาชัวร์ จังหวะอย่างนี้มันเสียประตูกันเยอะก็ต้อง ระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะแนะนำสไตล์การเล่นอะไรกันวิธีการเล่น อุ้ยอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งแนะนำเขาเลยกำลังจะโดนยิง เฮ้ยไม่ฟาวด้วย ออกไปก่อนโอเค ก็ ในหัวผมตอนนี้มีแผนว่าจะเปิด เพจใน Facebook นะครับก็จะทำไลฟ์ในช่อง ไลฟ์ในเพจด้วยนะครับแล้วก็ เผื่อว่างๆก็จะมาไลฟ์ใน YouTube ด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันอีกทีเดี๋ยวผมก็จะแจ้งเวลากันนะครับ ก็เผื่อใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ คลิปนี้จะลงใน YouTube นะครับใน YouTube ก็คนดูใน YouTube ก็อาจจะสงสัยหน่อยนะทำไม ฝากช่องบ่อยจังเลย ก็ผมลงใน TikTok ด้วยนะครับเพราะว่า TikTok มันตัดได้แค่3นาทีก็ จะได้ไม่สงสัยกันนะครับอู้ฝนตกหนักแท้ ปั่นโค้งเอ้ยย้อยข้ามหัว สวยจัดเลย ค่อยๆย้อยด้วยนะตอนแรกคิดว่า ยิงช้าไปแล้วนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับตอนนี้ โอ้โหไซก้อยสวย ดีครับโอลิเวอร์คานออกมารับไปได้ โอ้จ่ายแบบนี้ถึงไหม คืนไปที่เอเดอร์สัน วันวิทนะครับตอนนี้ เฮ้ย อย่าเพิ่งพวด จี อ๋อโดนจนได้ กักกันนะเมื่อกี้กองหลัง เราก็เปลี่ยนตัวด้วยละกัน กาก้ามาแทนเลยนะ เป็นนาลุม นาลุมเอามายิงไกลนะครับ เผื่อมีจังหวะยิงไกลแล้ว ตึงครับนัดนี้ตึง โดนตีมา 2-1 ก็ มีสะดุ้งกันบ้างแหละ โอ้ยได้ฟาวเนมาจะใช้ skill ซีดาน turn เดี๋ยวช่วงดึกผมจะเอารหัสรองมา เล่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูกัน ถึงไหม สวยละ ฮาแลนด์ บังซะ โอ้ผมน่าจะให้ตัวบน เมสซี่ตัดไว้ก่อน บังบอลดีพลิกดีเท้าซ้าย จบสกอร์ยอดเยี่ยมครับลูกนี้ทำได้ดี ดีนะครับที่ไม่รีบยิงจังหวะแรกไม่งั้นอาจจะเสียจังหวะโอ้โหฮาแลนด์ หลุดไหมอย่างนี้ ลองดูโอ้โห นี่มายึกยักไปหน่อยเนาะ สวยละฮาแลนด์ สวยละ สวยละ ฮาแลนด์ โอ้เรียบร้อย ยิงไกลลูกนี้ฮาแลนด์เก็บกินอยู่แล้วนะครับ มาครับตามตีมา3-2เนมา รีบจังหวะไปหน่อย โฟฟาน่า เฮ้ย มาดินี่ วิ่งอยู่ข้างหลังเขาอะ โอเค super save โอลิเวอร์คาน ดูสิครับว่าจะยื้อไว้ถึง จบเกมได้ไหมครับ โอ้ย สวยละ เขาใช้ลูกสูตรว่ะ เอาค้างด้วย อะไรกันเนี่ย โอ้ เอามีกระตุกกันด้วยครับตอนนี้ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ให้ใกล้ๆก่อนละกัน ออกตัวไกลก่อนนะครับตอนนี้ มาที่มัลดินี่ เอาอะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ไป โอลิเวอร์คานออกบอลไปที่เนมา เนมาตัดไว้ได้มา กระชาก กระชาก โอ้โห ชน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ 3-2 ก็ เบียดชนะกันไปได้ก็ รอดตัวกันไปครับ คลิปนี้เกือบโดนฮาแลนด์ทำพิษ ก็มาดูกันนะครับว่าแรงจะขึ้นกันเท่าไหร่ เมื่อวาน 1,404 แล้วผมก็ เล่นไปแล้วตาหนึ่งนะ แล้วก็เสมอนะ มันลดไป4แต้ม ก็ถือว่าได้มา8แต้มนะครับ ครั้งนี้ก็ ถือว่า รอดตายไปละกัน ใช้คำนี้ดีกว่า ได้เห็นพิษสงเนมาด้วยนะครับ ก็เรียกฟาวได้ แล้วก็ยิงปั่นโค้งได้ไกล ก็ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ คลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะถึง 1,000 ซับแล้วก็ฝากเพื่อนๆ ไปกดซับกันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปละครับ สวัสดีครับ